สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและก็อยู่ต่างประเทศนะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุขุสุขคนนะคือมื้อนี้มี เอฟ ซี เนาะทางฝั่งไทยเนาะ ได้ส่งคลิปนี่มาได้ส่งเรื่องราวนี่มานะเพราะว่าเราเข้ามารับจ้างนะ อ่า ก่อสร้างอยู่ในประเทศลาวเราไม่ได้เป็นคนก่อสร้างเลยคล้ายๆเราเป็นคนรับเหมาหั่นนะนะเราเป็นคนรับเหมามารับเหมาอันก่อสร้างอยู่ในประเทศลาวนะ อยู่แถวต้นเพิ่งนะ คือเราเข้ามานะเราก็ได้ไปซื้อวัสดุก่อสร้างนะเราก็ตกใจว่าเป็นอย่างประเทศลาวที่โฆษณานักโฆษณาหนาว่าจะบ่รับเงินบาท ของประเทศไทยเด็ดขาดจะรับแต่เฉพาะเงินกีบนะเพราะว่ามีแคมเปญนี่ออกมาอย่างหนาหูนะช่วงหนึ่งนะ จึงเห็นให้คนไทยเชื่อใจสนิทว่าแนวใดคนลาวหันกะอ่าบ่หันมาใช้เงินกีบนะ แต่สุดท้ายละกะ ไปบ่มุ่มไปบ่รอดเนาะเพราะว่าอยู่ต้นเพิ่งนะแข่งบ่แก้ว เขาบ่เอาเลยนะ เงินกีบนะบ่มีความสำคัญอย่างเลยเงินกีบนะซึ่งเราก็บอกว่า อ่า อ้ายงงบ่ะ ใส่ว่าแคมเปญที่เฮ็ดว่าบ่เอารับเงินบาทนะและเป็นอย่างอยู่นี่คือบ่รับเงินกีบบ่ใช้เงินกีบเลยเขาใช้แต่สกุลเงินอ่า ยู เอส ดอลลาร์สกุลเงินบาทและก็สกุลเงินหยวนก็เอาแต่สามสกุลเงินนี่เนาะส่วนเงินกีบนั่นเขาบ่เอาเขาบ่รับเลยและก็สินค้าที่อ่า อ้ายเพิ่นนะที่เป็นคนไทยเด้อขอย้ำว่าเป็นคนไทยนะ เราไปซื้ออุปอ่าวัสดุก่อสร้างนะ ซึ่งแม่ค้านะ เอ่ยออกมาเลยนะเป็นราคาเป็นเงินบาทนะ ค่อยมีคลิปวิดีโอไหมพวกแกเบิ่งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
เขียนเขียนราคา
ตอนนี้เท่าไหร่จะขายเท่าไหร่กันนะ
เก้าร้อยหกสิบ
เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยเก้าร้อยหกสิบบาทบ่
เออ
อืม
และนี่ก็คือสิ่งที่เราข้องคาใจว่าเป็นอย่างคือประเทศเราคือกลืนน้ำลายตัวเองเนาะเป็นอย่างคือบ่เฮ็ดตามที่มีแคมเปญออกมา เพราะว่าเงินกีบลาวหันนะมันบ่สามารถที่จะฟันธงได้ว่ามันจิกลับมาแข่งค่าคือเก่าได้บ่นะมันก็ยากนะ แม่ค้าเขานำสินค้าเข้ามาจากฝั่งไทยอุปกรณ์ก่อสร้างนะเป็นพวกโครงเหล็กโครงสร้างอย่างกะยาเขานำเข้ามาจาก ประเทศไทยนะแห้งเป็นที่บ่แก้วแล้วทุกอย่าง อ่าแทบจะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากไทยอย่างเดียวเนาะแม่ค้าแถวนั้นนะ มีบ้านบ้านหนึ่งอยู่แถวนั้นแล้วเขาจะบ่เอ่ยบ้านเด้อนะที่อยู่แขวงบ่แก้ว เขาบ่ใช้เงินเลยบ่เอาเงินกีบบ่รับเงินกีบ เขารับแต่เงินหยวนกับเงินบาทสองสกุลนี่สถานที่อื่นคือกันนะที่อยู่ติดตามลำแม่น้ำโขงเขาก็ใช้สกุลเงินบาท เขาบ่ได้ใช้สกุลเงินกีบใดที่อยู่ตามแม่น้ำโขงนะน้อยที่สุดที่เขาจะใช้เงินกีบอยู่นะเขากลืนน้ำลายตัวเองบอกละแคมเปญนี่เขาเฮ็ดบ่ได้เนาะบ่มีอ่าสิ่งที่จะมาการันตีว่าเงินกีบหั้นนะอ่าจะกลับมาแข็งค่า ผู้นำบ่มีความสามารถที่เฮ็ดให้เงินกีบมันกลับมาแข็งค่าเนาะช่วงนี้ก็สิเห็นอยู่ว่าเงินกีบหั้นนะแข็งค่าอยู่หน่อยนึงอันที่จริงเงินกีบหรือเงินบาทมันบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะแต่ว่าแต่ว่าประเทศเรานำเงินบาทเข้ามาใช้อยู่ในประเทศลาวแล้วก็โทษประเทศไทยว่าเงินเงินบาทแข็งค่าเฮ็ดให้เงินกีบหันเฟ้อนะโยนทุกอย่างให้ประเทศไทย ความจริงแล้วมันบ่ได้เกี่ยวกันเลยนะพวกเจ้านำเข้ามาตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้วนะสมัยเมื่อคนอ่าไทยเนาะมาจ้างขับสามล้ออยู่ประเทศลาวเพราะว่าเงินกีบมันแข็งค่าเออคนลาวจ้างคนไทยมาเป็นแม่บ้านมาเป็นอ่าพี่เลี้ยงเล็กน้อยนะแล้วก็คนไทยผู้ชายเขามาจ้างขับสามล้อเขาได้เงินเขากลับประเทศเขาหลายคนมีบ้านมีรถมีเฮือนนะสมัยนั้นนะแต่ว่าประเทศลาวนะมาถึงยุคที่ว่าตกต่ำเพราะผู้นำบ่มีความรู้เพราะผู้นำบ่ได้มีความสามารถที่จะเฮ็ดให้เงินกีบของประเทศลาวหั่นนะแข็งค่าบ่มีการพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจนะมีแต่หนี้หนี้หลายก้อนนะสร้างแต่หนี้เกิดแต่หนี้ขึ้นมาหาเงินใช้หนี้ก็บ่บ่แล้วบ่มุมนะประเทศลาวหั่นนะจากหนี้ไปยืมหนี้ใหม่มาโปะหนี้เก่านะแล้วก็หมุนกันอยู่ในสั้นแหละถ้าเกิดว่าหมุนเงินบ่ทันนะก็คือต้องเอาสิ่งของที่มันมีหลักทรัพย์ประกันอยู่ในประเทศให้เขาไปนะให้เขาเป็นคนถือหุ้นใหญ่หลายก็อ่าอยู่ในประเทศ สาเหตุหลักๆที่คนลาวนะบ่เชื่อถือและก็บ่ถือเงินกีบ เพราะว่าเขาบ่ได้เชื่อถือนะการบริหารของผู้นำนะประเทศใดก็ย่านะเขาจะบ่ให้สกุลเงินอื่นขึ้นมาเหนือบ่ากว่าสกุลเงินของประเทศตัวเอง ถ้าจะเกิดนำเข้ามาก็ต้องแลกก่อนนะซึ่งสกุลเงินกีบนี่นอกจากอันประเทศตัวเองแล้วเอาไปจ่ายอยู่ใส่ก็บ่ได้ ไปแลกอยู่ประเทศอื่นเขาก็แทบแต่บ่เอา ถ้าเกิดว่าอยากได้สกุลเงินอื่นต้องแลกในประเทศตัวเอง แล้วจึงนำเข้าไปประเทศคนอื่นนะ อย่างเช่นว่าไปอ่าจีนนะจะเอาเงินกีบไปแลกอยู่จีนเขาก็บ่รับแลกต้องแลกอยู่ลาวไปนะ หรือว่าจะไปเวียดนามก็ต้องแลกอยู่ด่านแถวเวียดนามแล้วจังเข้าไปเวียดนามนะจะไปแลกอยู่ฝั่งเวียดนามเลยเขาก็บ่เอาอีกนะ นอกจากประเทศตัวเองแล้วออกไปนอกมันคือเศษเจียกระดาษนะ แล้วคนลาวใส่ละจะมา เชื่อถือว่าจะถือเงินกีบนะส่วนหลายคนลาวเร่งขายออกขายเงินกีบเทเงินกีบออกมื้อนี้คือกันนะ หลังจากที่ก็เว้าเรื่อง อ่าทองคำนะก็มีคนหันนะบอกให้ค่อยว่าเบิ่งศึกษาให้แน่ว่าเงินกีบนี่นะมันจะมีราคาบ่มันจะไปทางแนวใดเพราะค่อยอยากจะขายเงินกีบออกนะก็จะเทออกหมดเลยก็จะถือสกุลเงินบาทขึ้นมาแทนนั่นดิคนลาวบ่มีความเชื่อใจและแห่งวงการที่เขาขายเครื่องขายของนะอย่างเช่นสินค้าที่นำมาเข้าจากฝั่งไทยแม่ค้านะ แม่ค้าอยู่ประเทศลาวแทบจะบอกว่าบาทเขาบ่ปฏิเสธเลยว่าเอาสกุลเงินใดจ่ายเขาก็ฮับเบิดนะอีแคมเปญที่สร้างมาเมื่อก่อนหั่นมันเอาบ่อยู่นะ เพราะก็ฮู้อยู่ว่าแคมเปญคนปัญญาอ่อนนะที่สร้างขึ้นมา เพราะว่า ฮู้อยู่แล้วว่าแคมเปญพวกนี้มันอยู่ได้บ่โดนบ่มีไผเฮ็ดได้ดอกนะแต่ว่าพวกเขาก็ดึงดันที่จะเฮ็ดกันสร้างกันขึ้นมานะสุดท้ายแล้วก็ตุ๊บเห็นบ่นะ แม่ค้าที่เขาเชื่อถือว่าแนวใดเงินบาทไทยก็บ่เสียหายแนวใดเงินบาทไทยก็มีคุณค่าเสมอนะนั่นแหละเขาจึงเลือก ขายสินค้าอยู่ในประเทศลาวแถวที่มัน ต้นเพิ่งหรือบ่อแก้วเนาะเขาจะเอิ้นเป็นสกุลเงินบาทเบิดนะ หรือว่าสกุลเงินหยวนถ้ามีคนจีนเขาก็ว่าเป็นสกุลเงินหยวนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยเขาก็เอิ้นเป็นเงินบาท เขาบ่เว้าเงินกีบนะแม้แต่ห้านอาหารได้บ่แม่นว่าแต่ว่าห้าน อุปกรณ์ก่อสร้างนี่นะห้านอาหารเอ่ยนี่นะโรงแรมเอ่ยนี่นะ เขาจะเขียนขึ้นมาโลดว่าเป็น ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าเป็นสกุลเงินหยวนนะหรือเป็นสกุลเงินบาท เขาบ่เอิ้นเป็นสกุลเงินกีบนะถ้าเกิดไปจ่ายกีบนะบ่ฮู้เขารับหรือบ่บ่ฮู้เขารับหรือบ่นะอยู่แถวนั้นนะอันเวลาเขาไปแลกเขาก็เสียหายนะเขาก็เสีย อ่าขาดทุนหั้นนะนะ นั่นแหละสาเหตุที่แม่ค้าเขาบ่รับสกุลเงินกีบเขาหันมาใช้เงินบาทกับเงินหยวนแทน